อย่าอยากทำแค่ใช้อารมณ์ชั่ววูบ ไม่อยากทำก็ทิ้งมันไป ถ้าคุณอดทนมากพอ
เครื่องจักสานย่านลิเภาของขึ้นชื่อภาคใต้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นความผูกพันที่ติดค้างในใจตัวละครค่ะแค่นั้นไม่พอนะคะยังเล่าคุณค่างานฝีมือและฉายภาพแหล่งธรรมชาติสำคัญที่บ้านคีรีวงศ์นครศรีธรรมราชค่ะนี่เป็นหนึ่งในละครสั้นสามเรื่องจากโครงการวิจัยเรื่องนวัตกรรมละครโทรทัศน์เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมวัฒนธรรม
คุณก็จะเห็นคุณค่า
สี่จุดศูนย์ ที่ได้ฉายทาง ThaiPBS นะคะแล้วก็ร่วมฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ Innovative
ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เป็นลูกชายของอาจารย์อายโกะ
International Film Festival ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ หก นะคะณเมืองบังคลอสาธารณรัฐอินเดียระหว่างวันที่
งั้นเรามีเวลา one week ที่จะหาความจริงว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่าง
สิบสอง
ดวงมัม
ถึง สิบ ห้าตุลาคม
and my dad
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอเค มันเหมือนความรู้สึกอะไรนะที่ว่า
โดยสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจนไนค่ะ
ที่อะไรนะพื้อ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 ในอะไรในท้องเลยพี่จาม
โดยละครสั้นเรื่อง Letter from the Sun ครั้งนั้นไม่เคยลืมได้รับคัดเลือกนะคะจากคณะกรรมการผู้จัดงานค่ะให้ได้รับรางวัลประเภท Special Mention Award จากภาพยนตร์หนึ่งร้อยห้าสิบเรื่องจากยี่สิบสามประเทศนะคะทั่วโลกที่เข้าร่วมในงานนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการต่อยอดค่ะจากงานวิจัยสู่ละครไทย
เออพี่เสือพื้อในท้องใช่ไหม แล้วความรักจากแม่ กับคนที่คบกันมานานเป็นสิบ สิบปี มันยังมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องไหม นี่แหละ มีแต่พี่บ้าดิ
พี บี เอส ที่มุ่งส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรมนะคะเน้นสอดแทรกความรู้สาระควบคู่ความบันเทิงแล้วก็เผยแพร่เรื่องราววัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับมิติต่างๆในสังคมไทยค่ะ รับชมความสนุกของละครเรื่อง Letter from the Sun ครั้งนั้นไม่เคยลืมย้อนหลังได้นะคะทางเว็บไซต์ ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท วิภา ดอท มี หรือผ่านทางวิภาแอปพลิเคชันทั้ง iOS และ Android รวมถึง Smart ที วี ค่ะ